หอม
สวัสดีค่ะ
อื
วันนี้นะคะ
ม อร่อยมาก
วันนี้มีเมนู
อืม
น้ำชุบย่ำบ้านเรา น้ำชุบปลาทูกันแหละ ซี่มันจะข้าวเพราะว่า
อืม ปลาวาลินอร่อย
ปลามันจะข้าว อันนี้ส้มมู อันนี้ปลาช้อนเด็ดเดียวมาจากเขมร พี่วรินทร์เขาเอามาให้นะคะ ต้องขอบคุณเขานะคะ
ส้มหมูพี่เขยนุช
ผักก็จะประมาณนี้ครับ
อร่อยว่ะวันเนี้ย
พูดเบาๆอ่ะ
อร่อยอร่อย อร่อย
อันนี้มีต้มวุ้นเส้น ใส่ปลากระป๋องค่ะ เครื่องจัดเต็ม หอมหอม ต้องทำอาหารกินเองก่อนนะคะ กลัว <laughs> หยอกหยอก หยอกหยอกกันนะคะ
อืม
บ่ายแล้วมากินข้าวด้วยกันนะคะ
อร่อย
ผักก็มี นี่ค่ะ อันนี้ก็ซื้อไปให้ยาย
แม่ไม่กินหรอกแล้ว
ลูกเนียงอ่อนเอาไปให้ยายนะคะ แล้วก็มี ลูกเนียงหมานด้วย
ยายชอบ
ยายชอบปักเหม็น <laughs> เป็นไงคะคุณแม่ วันนี้กินกับมือนะคะ นิ้วโป้งอีกแล้ว สู้ลีน่าจังไม่ได้ตบมือ3 ที ท่านผู้ชม
อืม
ใช้เวลาในการทำอันเนี้ยต้องใช้เวลาที่สุดเลย
อืม
ไหนจะคั่วกะปิ ไหนจะปอกหอม ปอกกระเทียม หั่นพริก
อร่อย
หั่นกระเทียม หั่นหอม ทำคนเดียวก็จะช้าหน่อย
ปลาเนี่ยรสชาติมันแปลกจังเลยอ่ะ
มันเหมือนปลาหวานเนาะ แต่ไม่ใช่ปลาหวานแต่มันเป็นปลาเด็ดเดียว
อืม อืม รสชาติแปลกมาก
อร่อยปะล่ะ สมควรสมการรอคอยปะ
แล้วกินมื้อค่ำอีก
ไปกินมื้อค่ำอีกนะคะ ดูนะคะ แต่อยากลดความอ้วนปะ
เนี่ย
<laughs>
จะอ้วนมากนะบอก
ก็จะประมาณนี้นะคะ ง่ำ ไม่รักแม่แล้วจะรักใครคะ
รักแม่มาก
ต้องรักมากเลยค่ะ มีแม่อยู่คนเดียว ลองสดน้ำเลยอะ ยำปลาปอง
อืม
ต้มปลาปองสูตรคนอีสานนะ
เหรอ
สูตรคนอีสาน
อืม อืมอร่อย
แต่ก็เดี๋ยวไม่กินนะ <laughs>
อร่อย
นี่
แต่พี่นุชไลน์มาแล้วว่าเสร็จ
ไม่ใช่คุณนุช ใส่ปลาปองซ้ำมันขวดสองปอง
อืมอร่อย
อาหารวันนี้ก็มีประมาณนี้นะคะ
แล้วปลาที่ให้ยายอีกมาใส่ถุงไว้ด้วย
อยู่ โอเค บ๊ายบายนะครับ
อร่อยอืม